อบอุ่นกว่าที่เคยแอฟทักษอรได้พาลูกสาวน้องปีใหม่และหนุ่มนนกุลเข้ากราบเท้าอวยพรวันเกิด ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล หลังจากที่ออกมายอมรับทั้งสองฝ่ายแล้วว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ก็ทำเอาแฟนคลับและคนบันเทิงวีดว้ายกระหน่ำโซเชียลสำหรับคู่ของนางเอกหน้าหวานแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอรและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์พักหลังความรักก็ดูจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับตรงๆว่าเป็นคนคลั่งรักจนโดนแซวหนักอีกทั้งล่าสุดแอฟทักษอร ก็ได้พานนกุลเข้าไปกราบอวยพรวันเกิดท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลอีกด้วย แอฟพาน้องปีใหม่นนกุลกราบอวยรพวันเกิดท่านมุ้ย ซึ่งเป็นประจำที่ทุกปีแอฟทักษอรได้ออกมากราบอวยพรวันเกิดท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล แต่ปีนี้พิเศษกว่าปีที่ผ่านมาเพราะแอฟได้พาลูกสาวน้องปีใหม่เอวารินและคนพิเศษอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์ได้เดินทางมากราบไหว้และอวยพรวันเกิดท่านมุ้ยด้วยนั่นเอง ทางด้านแอฟทักษอรได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมอวยพรวันเกิดท่านมุ้ยในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่ากราบสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่รักและเคารพค่ะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะแอฟขอขอบพระคุณในความรักและเมตตา ที่ท่านและครอบครัวมีให้เราเสมอมาค่ะ ทางด้านแฟนคลับเองต่างก็เข้ามาอวยพรท่านมุ้ยมากมายอาทิท่านมุ้ยผู้เปรียบเสมือนคุณพ่ออีกท่านของ แอฟให้ท่านแข็งแรงแข็งแรงตลอดไปแอฟเป็นแบบอย่างที่ดีมากต่อผู้มีพระคุณชื่นชมค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เขาไปด้วยกันทุกที่น่ารักที่สุดคุณแอฟนับถือท่านมุ้ยเสมือนพ่ออีกคนน่ารักที่สุด ขอให้ท่านมุ้ยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานค่ะ